สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present discussion เรื่อง ERAS ค่ะ Extern นัทนิชา Extern แพรวาค่ะ ตัว ERAS หรือว่าตัว Enhanced Recovery After Surgery นะคะ ก็คือเป็นโปรโตคอลที่จัดทำเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยตั้งแต่ก่อนเริ่มผ่าตัดจนถึงผ่าตัด เพื่อให้การทำงานของทุกระบบเนี่ยกลับมาเป็นปกติโดยเร็ว แล้วก็ทำให้สามารถฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ลดระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้านค่ะ โดย ERAS โปรโตคอลเนี่ยก็คือจะมีตั้งแต่ตัว pre-operative ตัวตอนผ่าแล้วก็หลังผ่าเลยค่ะ ซึ่งก็คือจะมีการวิเคราะห์ปัจจัยว่าแบบปัจจัยไหนบ้างที่จะเพิ่มหรือว่าลดตัว recovery rate เช่น ถ้าสมมุติว่ามีพวก malnutrition ก็อาจจะทำให้ delay recovery ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องอันที่สองก็อันแรกก็คือเรื่องการ discuss ว่าตัว ERAS เนี่ยมันแบบมีเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น meta analysis ของ paper ที่ทำที่ออสเตรเลียค่ะ ก็คือ paper เนี่ยออกมาบอกว่า ERAS เนี่ยมัน improve ตัว outcome ของ colorectal แล้วก็ hepatobiliary surgery ทั้งในด้านการแบบลด length of stay แล้วก็ลด complication รวมถึงลด readmission แล้วก็มี cost effectiveness ค่ะ แต่ว่างานวิจัยเนี้ยก็บอกว่าตัวเรื่องของ Australia Healthcare อย่างเงี้ยก็คือมันขึ้นอยู่กับ standard ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับตัวปัจจัยของแต่ละโรงพยาบาล รายได้ แล้วก็ cost ซึ่งทำให้มันไม่สามารถที่จะคุมมาตรฐานได้เดียวกัน เขาก็เลย suggest ว่าถ้าสมมติว่ามันจะแบบ global แล้วเนี่ย มันก็ควรที่จะปรับแล้วก็ทำให้สามารถใช้ได้ในทุกสถาบันค่ะ ต่อมาก็เป็นอีกงานวิจัยหนึ่งค่ะ เป็น systemic review ก็คืออันเนี้ยบอกว่า ERAS เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยได้ทั้งแบบตัวลดของ length of stay แล้วก็ post operative complication ค่ะ แล้วก็รวมถึง ลดการ readmission rate ในช่วง 30 วันค่ะ แต่ว่างานวิจัยเนี้ยก็บอกว่ามันมีlimit ของ ERAS เนี่ยก็คือเรื่องส่วนใหญ่แล้ว ERAS protocol ค่ะ จะนำมาใช้ในพวก colorectal surgery ทำให้มันไม่ได้มี surgery อื่น ๆ ที่ออกมาระบุว่าการใช้ ERAS protocol แล้วมันจะสามารถลด length แบบที่มันทำได้ในของ colorectal ไหม แล้วก็ร่วมกับงานวิจัยเนี้ยมันบอกว่าส่วนใหญ่แล้ว ERAS protocol อ่ะมันวัด outcome ออกมาเป็นช่วง short to medium แต่ว่าไม่ได้มี long term ออกมาว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันส่งผลยังไงใน long term ค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่อง ERAS protocol in Ramathibodi นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัว pre-operative ค่ะ ก็คือจะเป็น pre-admission counseling จะเป็นแบบการแนะนำผู้ป่วยทั้งแบบวิธีขั้นตอนการผ่าตัด การเตรียมตัวตัวเอง รวมถึงดูประเมินผู้ป่วยทั้งแบบพวกสูบบุหรี่ดื่มเหล้าให้แบบเลิก แล้วก็รวมถึงประเมิน nutrition ผู้ป่วยแบบมี malnutrition ไหม แล้วก็พวก pre-op lab ดูว่ามี anemia ไหม ควรที่จะแบบให้เลือดหรือว่าอะไรไหม แล้วก็อาจจะมีของ bowel preparation รวมถึงการให้ antibiotic prophylaxis ค่ะ ต่อมาส่วนที่เป็น intraoperative ก็จะมีเรื่องของ multimodal pain control ก็คือการให้ ยาแก้ปวดโดยให้เป็นแบบหลาย ๆ ตัว เพื่อที่จะลดการปวด แล้วก็รวมถึงมีการ close monitoring vital sign ของ ANAD แล้วก็มี adequate preoperative fluid แล้วก็ร่วมกับการป้องกันภาวะ hypothermia ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวของ minimal invasive surgery ก็คือการเลือก surgery ที่มันเหมาะสม แล้วก็ไม่ได้ invasive มากเกินไป รวมถึงการ avoid การทำพวก NG tube แล้วก็สาย drain ที่มันไม่จำเป็นค่ะ ต่อมาก็จะเป็น post operative ก็จะเป็นพวกการกระตุ้นให้มีการ early ambulation ค่ะ หรือว่าการแบบถอดสายออกเร็วๆ ทั้งสายตัว Foley cath หรือว่าสายอื่นๆ นอกจากนั้นก็เป็นการกระตุ้นให้มี early feed รวมกับการมี adequate pain control เป็นพวก multimodal เหมือนเดิม แล้วก็การให้ adequate fluid ที่เหมาะสมในกรณีที่แบบมี fluid loss มากเกินไปค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องคำถามว่าเราควร prep bowel ไหมค่ะ ก็คืออันเนี้ยจะเอามาจากตัว guideline ERAS Protocol Recommend ปี 2025 ค่ะ ก็คือเขาเนี่ยบอกไว้ว่าตัวมีทำตัว Meta Analysis ออกมาเนี่ย เจอว่าการแบบทำ mechanical prep bowel หรือไม่ทำเนี่ย มันไม่ได้มีผลที่ต่างกัน รวมถึงมันก็มีแบบ earlier meta analysis บอกมาว่าการทำ MBP เนี่ย มันสามารถเพิ่มแบบ risk ของ rate anastomosis leak ได้ หรือว่ารวมถึงเพิ่ม increase infection แล้วก็ reoperation rate ได้ค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าจะทำเนี่ย MBP เนี่ย มันไม่ควรทำเป็น routine ใน colonic surgery ค่ะ แต่ว่าอาจจะทำในกรณีที่เป็น rectal surgery แล้วก็มีหรือ with diverting stoma ค่ะ รวมถึงถ้าจะใช้ตัว mechanical bowel preparation แล้วเนี่ย ก็ควรที่จะใช้ตัว oral antibiotic คู่ไปด้วยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่อง NPO ว่าเราควรจะ NPO ไหมค่ะ ก็คือในตัว guideline 2025 เนี่ย ก็คือบอกไว้ว่ามันมีทำ RCT ออกมาเทียบกันระหว่างอดอาหาร 2 ชั่วโมงกับอดอาหาร overnight เนี่ย พบว่าการอดอาหาร 2 ชั่วโมงเนี่ย มันสามารถลดตัว hunger แล้วก็ตัว thirst ออก แล้วก็รวมถึงมันจะช่วยลดพวกอาการอ้วกหรือว่าคลื่นไส้อาเจียน รวมถึงการใช้ยาคลื่นไส้อาเจียนด้วยค่ะ ซึ่งเขาก็เลย recommend ว่าถ้าสมมุติว่าจะงดอาหารเนี่ย ของแข็งอะควรจะงดใน 6 ชั่วโมงค่ะ ส่วน clear liquid เนี่ยควรจะ 2 ชั่วโมงก่อนที่จะได้รับการดมยาค่ะ ซึ่งไอตัวน้ำหวานเนี่ยก็อาจจะต้องประเมินว่าแบบเป็น clear fluid ไหม ถ้าเป็น clear fluid ใสอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถต้องงดก่อน 2 ชั่วโมงก่อนผ่าค่ะ
ค่ะคำถามข้อถัดไปนะคะก็คือยาแก้ปวดชนิดต่างๆเนี่ยมีผลต่อ ERAS Protocol ยังไงบ้างนะคะใน ERAS Protocol ก็คือจะมีสิ่งที่เรียกว่า Multimodal Analgesia นะคะก็คือการใช้ยาแก้ปวดหลายๆตัวเนี่ยเพื่อลดการใช้ Opioid เพียงตัวเดียวนะคะเพราะว่า Opioid เนี่ยมี side effect ที่ค่อนข้างเยอะนะคะเช่นเรื่องของการ delay bowel function การกดการหายใจหรือว่าการมีการคลื่นไส้อาเจียนที่เยอะค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัว Dynastat หรือ Selective COX-2 Inhibitor นะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันสามารถลด side effect บางอย่างลงได้ เช่น เรื่องของการ sedation เรื่องของความคัน หรือเรื่องของปัสสาวะคั่งค้างค่ะ แต่ว่าในบาง study เนี่ยก็บอกว่า ตัว Selective COX-2 Inhibitor บางตัว เช่น ตัว Diclofenac หรือ Celecoxib เนี่ย ไม่ได้ improve pain ในผู้ป่วยหลังผ่าตัดสักเท่าไรนะคะ รวมถึง ตัว Non selective บางตัวเนี่ยสามารถเพิ่ม risk ของ Anastomosis leakage ได้ด้วยค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัว Nefopam นะคะ ใน study เนี้ยที่ทำในตัว คนไข้ liver transplant เนี่ย บอกว่าตัว Nefopam เนี่ยสามารถช่วยลดเรื่องของ pain score ใน Post op ได้ แล้วก็ลดการใช้ opioid consumption ได้ค่ะ ในขณะที่อีก study หนึ่งนะคะ ก็คือทำในผู้ป่วยที่ทำ cervical spine surgery เนี่ย บอกว่าตัว Nefopam เนี่ยไม่ได้ช่วยลดการใช้มอร์ฟีนใน 24 ชั่วโมงหลังผ่าตัดค่ะ ค่ะ คำถามข้อต่อ ถัดไปนะคะ ก็คือโควิด-19 แล้วก็การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยมีผลและเกี่ยวข้องกับตัว ERAS Protocol ยังไงนะคะ ก็คือตัวโควิด-19 เนี่ยทำให้ บุคลากรทางการแพทย์อะค่ะ ปฏิบัติตามตัว ERAS Protocol ได้น้อยลง ซึ่งส่งผลเสียต่อคนไข้ ทำให้เรื่องของการ recovery ของคนไข้เนี่ยช้าลง แล้วก็อาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลนานขึ้นน่ะค่ะ ค่ะ ในเรื่องของโควิด-19 vaccination นะคะ ก็คือตัว vaccination เนี่ยสามารถช่วยลด rate ของ morbidity หลังผ่าตัดได้ค่ะ โดยประโยชน์เนี้ยจะมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ในผู้ป่วยที่ยังไม่เคยติดโควิด-19 มาก่อน ค่ะ ใน study นี้นะคะ ก็บอกว่าทั้ง full แล้วก็ partial vaccination ของโควิดเนี่ย ก็ช่วยลด post op complication ได้ทั้งหมดค่ะ ค่ะ คำถามข้อถัดไปนะคะ ก็คือ role ในการใช้ของ Probiotic ใน surgery นะคะ Probiotic เนี่ยมีประโยชน์ใน เรื่องของการเพิ่ม intestinal motility ซึ่งสามารถป้องกันในเรื่องของ overgrowth ของแบคทีเรียได้ค่ะ แล้วก็ สามารถเป็น barrier function ได้ แล้วก็ ยับยั้งพวก inflammatory ต่าง ๆ นะคะ ซึ่งใน study นี้บอกว่า Probiotic เนี่ยสามารถป้องกัน bacterial infection ในผู้ป่วยผ่าตัดได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ โดย study เนี้ยแนะนำให้ใช้ในผู้ป่วยที่ ทำการผ่าตัดพวก Pancreas หรือว่าพวกตับ หรือว่าในผู้ป่วยที่มี multiple trauma ค่ะ จะได้ประโยชน์จากตัว Probiotic แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย Probiotic ก็ต้องพิจารณาใช้อย่างระมัดระวังในผู้ป่วยที่ critical ill ค่ะ